สวัสดีค่ะกลับข้าสู่บันเทิง360องศากันอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้คุณอยู่กับก้อยบุญยิตางามสรรพสินดูแลคุณต่อจากน้องอุ๊ค่ะในช่วงแต่ทุ่งองศาวันนี้นะคะต้องบอกว่าเราขอร่วมกันเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลแห่งความสุขนี้ก็คือเทศกาลคริสต์มาสที่จะมาถึงนั่นเองนะคะเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศค่ะเราขอเปิดรายการกันด้วยโชว์ของน้องๆน,นะคะซึ่งเป็นนักเรียนจากสถาบัน Pra ง s าวออฟมิวสิค่ะกับเพลงที่ต้องบอกว่าเป็นเพลงต้อนรับในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี้เลยนะคะเพลงแรกค่ะก็คือ i n g l e b e l l อ่ะจะเพาะขนาดไหน เราไปฟังกันเลยค่ะ ในช่วงคริสต์มาสข,ของทุกปีค่ะก็จะเป็นบรรยากาศที่ดีๆแบบนี้นะคะน้องๆหนูๆก็จะมาร้องเพลงปอๆแบบนี้ให้เราได้ฟังกันนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวสักครู่นึงเราจะได้มาพูดคุยนะคะกับน้องๆค่ะจากโรงเรียน Pray s u n d of Music ด้วยนะคะแหมต้องบอกว่านี่เป็นโชว์แรกเท่านั้นนะคะเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวมีมาโชว์กันอีกนะคะแต่จะเป็นเพลงอะไรเดี๋ยวสักครู่นึงให้น้องๆพักกันก